ต้า
ต้าทำอะไรเนี่ยลูกนะ
ต้าทำอะไรลูก เดี๋ยวเดี๋ยวก็ถึงคิวหนูนะ
อืม
เดี๋ยวถ่ายพี่ติมก่อนลูก
ครับนี่นี่ดูต้า สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็มาพบกับช่องแมวยิ้ม channel อีกแล้วเหมือนเหมือนเคยครับเพราะว่าวันนี้ผมจะมา ตัดเล็บน้องๆครับตัดเล็บน้องๆแมวน้องไอติมครับน้องไอติม น้องอาต้าครับก็ทุกตัวและทั้งพี่ดำด้วยน้องน้อยด้วยแล้วก็วันนี้ก็เป็นพี่อ้วนด้วยครับเพื่อนๆแต่การตัดเล็บแมวนี่ถามว่าตัดง่ายไหมก็ตัดง่ายไม่ยากนะแต่เราต้องระวังช่วงของเล็บเดี๋ยวจะให้ดูช่วงของเล็บน้องนะครับเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวให้คุณแม่ซูมเข้ามาต้าครับพ่อยืมมือหน่อยครับ นี่อ่าของลาต้านี่ต้าครับพ่อยืมมือหน่อยเห็นไหมเพื่อนนี่นี่อ่าช่วงนี้มันจะมีเนื้อของน้องอยู่ต้องต้องระวังครับอย่าตัดให้โดนเนื้อข้างในตัดเฉพาะเล็บใสๆของน้องนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูของพี่ติมดีกว่าพี่ติมจะเห็นชัดกว่าครับนี่ พี่ติมพ่อยืมมือหน่อยครับนี่เห็นไหม นี่นี่มันจะมีเนื้อเนื้อของน้องอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ครับโอ้พรีเซนเตอร์พ่อนี้ครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่ เห็นไหมครับเพื่อนเนี่ยตรงนี้มันจะมีเนื้อของน้องอยู่ครับก็ เราก็ต้องระวังครับเราจะตัดได้เฉพาะช่วงที่ปลายใสๆนะครับอย่าให้ โดนตัวน้องโดนเล็บน้องเนื้อของน้องครับถ้าโดนเนื้อของน้องนี่ปุ๊บนี่น้องก็จะเจ็บทันทีครับเพื่อนๆนะงั้นเรามาเริ่มตัดกันเลยครับเพื่อนๆครับผมเดี๋ยวเราจะแกะกรรไกรที่เราได้ไปซื้อมาครับนี่ครับกรรไกรที่เราไปซื้อมาครับเพื่อนๆเป็นตัวนี้ครับแล้วก็มาตัดน้องกันเลยครับ เราจะใช้กรรไกรนี้ตัดให้น้องครับเพื่อนๆนี่ กรรไกรแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวนะลงตัดพ่อก่อนติม ก็ ให้คุณแม่ดูครับอ่าติมใจเย็นตรงนึงนะ นี่เราตัดเฉพาะ เดี๋ยวครับลูก นี่เราตัดเฉพาะปลายของเล็บน้องครับ อืม ตัดเฉพาะปลายพอครับอย่าให้โดนเนื้อน้องนะครับ นี่ ติมใจเย็นครับลูกใจเย็นนี่ ใจเย็นครับให้พ่อตัดปลายเล็บก่อน อ่ะ ก็นี่ตัดประมาณนี้ครับเพื่อนๆ เพื่อป้องกันอะไรใช่ไหมเพื่อนๆคือป้องกันการที่น้อง ข่วนเราได้ด้วยครับเวลาน้องปีนเราอะไรประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็เวลาตัดก็ ก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เล็บน้องติมครับอ่าอีกเล็บหนึ่งครับลูก ใจเย็นนะครับใจเย็น นี่ครับ ตัดหมดแล้วครับ นี่จะจะจะไม่คมแล้วครับ ทีนี้เล็บเล็บน้องมาอีกมือหนึ่งครับเฮ้ยพรีเซนเตอร์พ่อเป็นยังไงบ้างเนี่ย อารมณ์ดีเปล่านี้ อารมณ์ดีครับ อารมณ์ดีครับ ขอความร่วมมือหน่อยครับ นี่ครับ ตัดเฉพาะปลายนะครับ อย่าไปตัดเยอะ เพราะว่า ตัดเยอะไม่ได้ เดี๋ยวโดนเนื้อน้อง แล้วก็ ตัดเฉพาะปลายเฮ้ย คุณแม่ ดูครับ
ต้า
<laughs> ป้าทำอะไรอยู่นะ
ต้าทำอะไรลูก เดี๋ยวเดี๋ยวก็ถึงคิวหนูนะ
อืม
เดี๋ยวถ่ายพี่ติมก่อนลูก
ครับ นี่นี่ดูต้าครับแม่
ต้าครับ
ดูกาต้าครับพ่อกำลังตัดตัดเล็บอยู่คอพ่อครับ อ่า ทีนี้เราก็ตัดเล็บน้องติมเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ
ค่ะ
ใช่ก็สบายใจแล้วทีนี้ติมบอกว่าสบายใจแล้วครับพ่อ
พอยังติมพอยัง
ติม ติมพอแล้วครับ อ่านี่ครับ
ติมพอแล้วครับ
ก็ประมาณนี้ครับ ตัดเล็บน้องเพื่อ ให้ให้น้องๆเนี่ย เล็บจะได้ไม่คมเวลากระโดดเล่นด้วยกันอย่างเนี้ย น้องก็เล็บก็จะไม่ไปข่วนกันครับเพื่อนๆ ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนก็ อาอาจจะตัดเฉพาะปลายเล็บอย่างเดียวนะครับ แล้วก็อาจจะตัดบ่อยนะ เพราะบ่อยหน่อยเพราะว่าปลายเล็บเนี่ย มันจะยาวเร็ว ก็พยายามตัดแต่ผมจะไม่ตัดลึกเข้าไปมากกว่านั้น เพราะว่าถ้าตัดลึกนี่อ่ามันจะมีเนื้อเยื่อของน้องอยู่ครับ ก็เลยตัดพอประมาณพอครับ เราอาจจะตัดบ่อย แต่ก็ให้น้องตัดได้พอประมาณพอครับ ไม่ต้องไปตัดเยอะสำหรับน้องครับ นี่ครับแล้วเก็บความรู้วันนี้สาระน่ารู้ก็จากช่องแมวยิ้มก็เหมือนเดิมครับ วันนี้สาระน่ารู้เกี่ยวกับการตัดเล็บน้องแมวครับ ขอบคุณพรีเซนเตอร์พ่อครับ ติมสุดหล่อหนุ่มหล่อตาตีครับ วันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาพบกับช่องแมวยิ้มกันใหม่นะครับเพื่อนๆวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ
You're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, you, you.